นโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสักกะเรนะพุทธังอะหิปูเชยามิอิมินาสักกะเรนะธัมมังอะหิปูเชยามิอิมินาสักกะเรนะ สังฆังอไิปูชยามิอิติปิโสภะคะวะอาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขตโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธามสารถิสัทธาเทวมนุษสนางพุทโธภะคะวะติ Sewak kato paawatao Senthhidhiko akalilika ehi pasiko o panaiko patang we hitpo winyuhiti Suppati pano paawato ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆยทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกัสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกะระนิโย Anu darang punnya getang